Konjunktiv zwei ใช้ยังไงให้สุภาพและดูโปรขึ้น สวัสดีทุกคนค่ะ ครูออน German with Onya เรียนกับออนยา เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาเรียนในเรื่องของ Konjunktiv zwei ที่ใช้ได้จริง ไม่ต้องท่องจำเยอะนะ ใช้ในชีวิตประจำวันรวมถึงการสอบ B eins ด้วย ไปดูหน้าจอกันเลยค่ะ เรามาดูนะคะหน้าจอเรียนแบบจริงจังกันเลยนะ เรามาดูเลย ไอ้เจ้า Konjunktiv zwei เนี่ยเขาหมายถึงอะไรและใช้นะคะยังไงได้บ้างอ่ะมาดูเลยสมาชิกนะคะสมาชิกถ้าอยากได้เอกสารติดต่อครูมามาดูหลักๆวิธีการใช้เจ้า Konjunktiv zwei เนี่ยแบบแรกก็คือใช้เขาในลักษณะที่สุภาพนั่นเองนะคะ Höflichkeit คือใช้ในลักษณะสุภาพ เพื่อทำให้ประโยคมันซอฟหรือมันนุ่มขึ้นนั่นเอง เช่น แทนที่เราจะบอกว่าเธอช่วยฉันหน่อย kannst du พุ่งพุ่งพุ่งเนี่ยเราใช้ könntest du mir helfen อย่างเงี้ยไหมเธอช่วยฉันหน่อยสิ ก็คือสุภาพกว่าการที่เราใช้ kannst นั่นเอง หรือฉันอยากจะได้กาแฟนะ อยากจะขอกาแฟสักแก้วหนึ่งนะคะ ich will นะฉันอยากฉันต้องการ ich möchte นะก็ได้เหมือนกัน will นี่คือเอาไว้ใช้กับแบบว่าคนกันเองนะ แต่ถ้าเราใช้ในรูปของ Konjunktiv zwei ก็จะเป็น hätte ich hätte gern einen Kaffee เติมคำว่าอะไร bitte เข้าไปก็ได้นะ เติมไม่เติมก็ได้นะ เพราะว่ามันก็สุภาพแล้ว แต่เราเติมก็ดีนะคะ เวลาเราจะไปสั่งกาแฟสั่งอะไรที่ร้านอาหารนะนี่คือการใช้แบบแรกใช้แบบสุภาพนะคะ ให้จำเลยว่า Konjunktiv zwei เนี่ยหนึ่งแบบสุภาพ แบบที่สองแบบที่สองเป็นเรื่องของความปรารถนาหรือสิ่งที่อยากให้มันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ความอยากของเรานั่นเอง เช่น อย่างเงี้ยฉันอยากจะไปเที่ยวเยอรมนี Ich würde gern nach Deutschland reisen เนี่ย Ich würde gern nach Deutschland reisen อยากจะไปเที่ยวเยอรมันนะหรืออ่าฉันอยากจะมีเวลามากกว่านี้ Ich hätte gern mehr Zeit คืออยากจะมีเวลามากกว่านี้ นี่คือแบบที่สองที่เราใช้เขานะคะ คือความปรารถนาความอยาก แบบที่สามนะคะ สิ่งที่ไม่เป็นจริงนะคะ คือตอนนี้มันยังไม่เป็นจริงนะ อันนี้ก็คือเราใช้นะคะใน B eins นะคะพูดถึงสถานการณ์ที่มันไม่เป็นจริงตอนนี้ อย่างเช่นนะ Wenn ich reich wäre, würde ich eine Weltreise machen คือถ้าฉันรวยฮะฉันก็อยากจะเที่ยวรอบโลก แต่ว่าตอนนี้ฉันยังไม่รวย ฉันยังต้องมานั่งสอนนะคะทำคลิปสอนอยู่ใน YouTube อยู่เลย <laughs> หรือนะคะอีกอันหนึ่งอ่ะ Wenn ich mehr Zeit hätte นะ würde ich mehr lernen คือถ้าฉันมีเวลามากกว่านี้ฉันก็จะเรียนให้มากขึ้นแต่ตอนนี้ฉันไม่มีเวลาไงเพราะฉันทำอะไรดูแต่ซีรีส์จีนฉันก็เลยไม่มีเวลา <laughs> นี่คือแบบที่สามนะคะสรุปนะคะเจ้า Konjunktiv zwei เนี่ยเราใช้เขาได้สามกรณีหลักๆนะคะหนึ่งสุภาพสองความอยากและสามสิ่งที่มันไม่เป็นจริงในตอนนี้วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันแค่สี่ตัวนะคะสี่ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าหากินไปได้เรื่อยๆเลยใช้พูดไปได้เรื่อยๆเลยนะคะก็คือ würde hätte wäre แล้วก็ könnte นะคะจำแค่สี่ตัวนี้พอนะคะใช้ได้หมดเลยในชีวิตประจำวันที่ทำงานสอบพูด บี ไอ หรือคุยกับคนไม่สนิทนะถ้าเราอยากใช้เขาในเรื่องของความสุภาพนะความสุภาพความปรารถนาหรือสถานการณ์ที่มันยังไม่เป็นจริงในตอนนี้นะคะอย่างตอนนี้ฉันยังไม่แบบว่า <laughs> im Lotto gewonnen ยังไม่ได้ถูกลอตโต้ยังไม่สามารถ Weltreise ได้นะเอาล่ะทีนี้เรามาดูตัวแรกนะคะตัวแรกไม่รู้ครูสอนเร็วไปหรือเปล่านะคะแต่ว่า B eins แล้วนะคะ B eins แล้วนะทุกคนอ่ะเรามาดูตัวแรก würde นะคะวิธีที่เราจะใช้เขาเนี่ยบวกกับ infinitive infinitive คืออะไร infinitive ก็คือคำกริยาที่ยังไม่มีการผันนั่นเองนะคะอย่างเช่น machen essen อะไรพวกนี้ยังไม่เป็น ich esse du isst นะคือคำกริยาที่ยังอยู่ในรูป infinitive คือในช่องปกติอ่ะ würde อันนี้เป็นโครงสร้างนะคะ grammar นะเราจะใช้เขายังไงตัวอย่างเช่นตัวอย่างเช่น ich würde gern mehr Deutsch sprechen ฉันอยากที่จะพูดภาษาเยอรมันให้มากขึ้นหรือ ich würde das machen นะฉันจะทำแบบนั้นนะถ้าฉันมีโอกาสนะไหมคะก็จะเห็นว่าบวกกับ verb ช่องปกตินะคะ würden เนี่ย sprechen นะครูทำไอ้นี่ไปเลยสีแดงนะคะครูต้องสลับหน้าจอดูว่ามีตรงไหนที่มันบังไหมเพราะเวลาอันเนี้ยสอนไปมันจะไม่เห็นนะอ่ะทีนี้เราลองมาดู dialogue นะคะ dialogue บทพูดนิดหนึ่งเช่นมาด้วยไหม kommst du mit มาด้วยไหมอืมก็อยากไปนะแต่ไม่มีเวลา ich würde gern aber ich habe keine Zeit เนี่ย aber leider ich habe keine Zeit อยากจะไปด้วยนะแต่ไม่มีเวลาเห็นไหม ich würde gern เนี่ยอ่ะนี่คือตัวแรกนะคะ würde บวกกับ verb ช่องปกติ มาดูตัวที่สองนะคะ hätte มาจาก verb haben นั่นเองนะใช้แสดงความต้องการแบบสุภาพ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อกี้บอก ขอกาแฟแก้วหนึ่งไหม Ich hätte gern einen Kaffee นะคือเราใช้ hätte gern เวลาที่เราไปออเดอร์สั่งอาหารนะคะในร้านอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ Ich hätte gern นะคือมันจะสุภาพนะหรือใครอยากจะใช้ möchte ก็ได้ แต่เราเรียนมาในระดับ B eins แล้วเนี่ย เราใช้เป็น Konjunktiv zwei ได้เราก็ใช้นะคะเพราะเป็นภาษาถิ่นภาษาถิ่นที่คุณได้ยินอย่างเวลาไปเมสเกอร์อย่างเงี้ย ich hätte hätte เขาจะพูดอย่างเงี้ยนะคะภาษาใต้เนี่ยนะคะแต่อันนี้เราเรียนภาษากลางนะคะเราก็ไปปรับเอาเนาะหรือฉันอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเอาไว้คุยในที่ทำงาน อยากขอข้อมูลเพิ่มเติมนะ Ich will mehr Informationen ไม่ได้นะ Ich hätte Ich hätte gern mehr Informationen ฉันอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะยกตัวอย่างเช่น อันนี้ก็คือเป็น dialog ที่เวลาเราไปสั่งอาหาร สั่งกาแฟสั่งอะไร Ich hätte gern einen Cappuccino bitte นะประมาณนี้นะคะ นี่คือ hätte มาจาก verb haben นะทีนี้มาดูตัวที่สามค่ะ ตัวที่สามอ่ะตัวที่สามก็จะเป็น wäre นะ มาจาก verb sein นั่นเองนะคะ คือเป็นในรูปของ Konjunktiv zwei ที่ผันมาจาก verb sein นะยกตัวอย่างเช่นนะคะ มันคงจะดีมากเลย Das wäre toll โอ้ยประโยคนี้ใช้บ่อยในชีวิตประจำวันนะ น่าจะอยู่ในคลิปที่แล้วที่บอกว่าคำพูดฮิตติดปากของคนเยอรมันหรืออะไรนี่แหละนะบางทีสอนสอนเยอะไปก็จำไม่ได้สอนอะไรไปเช่นอ่ะเช่นเราจะบอกว่า เฮ้ย sollen wir morgen einen Ausflug machen เฮ้ยพรุ่งนี้เราไปแบบเที่ยวกันไหม einen Ausflug นะ Das wäre toll ดีมากเลยนะคะ จะดีมากเลยอะไรอย่างนี้นะ หรืออีกประโยคหนึ่งนะคะ Ich wäre gern dabei นะฉันอยากจะร่วมด้วย อยากจะไปด้วยนะคะ Morgen kommen wir ins Kino นะ Willst du auch mit เงี้ยนะแกจะเธอจะมาด้วยไหม Ja, ich wäre gern dabei เออฉันอยากไปด้วยอยากร่วมด้วยไหม dabei คือจอยคือไปด้วยเอาด้วยนะคะ dabei นะยกตัวอย่างเช่นเห็นไหมคะเนี่ยครูก็ยกตัวอย่างนอกเรื่องไปแล้ว ไม่ได้ดูในตำรา ไม่ได้ดูในเซในเนื้อหาที่เอาสอนอะอย่างเช่นอย่างเงี้ย wir fahren zusammen นะ nach Berlin เราจะไปเบอร์ลินกันนะคะโอเค ich wäre gern dabei โอเค ฉันอยากไปด้วยจังเลยนะคะ ฉันไปด้วยอ่านี่ก็คือ wäre นะมาจาก sein อ่ะ มาดูตัวสุดท้ายนะคะครูบอกให้จำแค่สี่ตัวพอ เดี๋ยวขยับขยับหน้าให้มันลงมา นิดหนึ่งนะคะอ่าแล้วเดี๋ยวครูจะมีตารางเปรียบเทียบให้ดูนะ แบบสุภาพกับแบบปกติอ่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะตัวสุดท้าย könnte มาจาก verb können นะคะ เจ้า modal verb นั่นเองนะซึ่งจะสุภาพกว่า kann ถูกไหม ich kann du kannst er sie es kann อะไรพวกนี้อ่ะเช่นอย่างเงี้ยช่วยฉันหน่อยได้ไหม Könntest du mir helfen นะสุภาพนะ Kannst du mir helfen นี่ก็ได้ใช้กับคนกันเองนะบอกสามีบอกแฟนบอกลูกอย่างนี้นะแต่ถ้าให้คนอื่นคุยกับคนอื่นนะคะหรืออยากสุภาพก็ใช้เจ้าตัวนี้นะคะ könnte อ่ะหรือ Könntest du das bitte wiederholen อันนี้ก็คือใช้บอกเพื่อนร่วมงานก็ได้นะช่วยพูดอีกทีซิบอกอีกครั้งซิอ่าอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือการใช้ könnte นี่ลองมาดู dialog นะคะ Kannst Könntest du mir bitte helfen? Ja klar doch ได้สิ เดี๋ยวฉันช่วยนะคะนี่ก็เป็น สี่ ตัวหลักๆนะคะ สี่ ตัวหลักๆ ที่เราใช้จริงๆเลยในชีวิตประจำวันนะ würde บวกกับ infinitive verb นะคะจำประโยคครูไปเลยเนี่ยง่ายๆนะคะ Ich würde gern mehr Deutsch sprechen นะเราใช้ würde ปุ๊บ ไอ้เจ้า verb ที่จะตามหลังประโยคนี้ก็เป็น verb infinitive ช่องปกติอ่าหรือ hätte ใช่ไหม hätte ก็เอาไว้บอกความต้องการแบบสุภาพนะคะ Ich hätte gern einen Kaffee bitte wäre wäre มาจาก verb sein das wäre toll แล้วก็ตัวสุดท้าย können นะคะก็คือ könnte เช่นเนี่ย Könntest du mir bitte helfen อะไรแบบนี้ ทีนี้เรามาดูนะคะเดี๋ยวตอนจบครูจะมีเขาเรียกว่า Mini Übung นะคะ ให้ลองคอมเมนต์เขียนมานะว่าเอ๊ะตอบอะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดู เปรียบเทียบนะคะ แบบธรรมดาเห็นไหมคะ เราจะเห็นว่าถ้าเราแบบใช้ธรรมดา Kannst du mir helfen เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม ถ้าเราใช้แบบสุภาพก็จะเป็น Könntest du mir helfen เห็นไหมก็คือความหมายเหมือนกัน แต่ประโยคมันจะสุภาพแล้วก็นุ่มกว่า หรือฉันอยากได้กาแฟ Ich will einen Kaffee ประโยคนี้ซึ่งเราจะไม่เอาไปสั่งร้านกาแฟหรือร้านอาหารเด็ดขาดเราจะไม่ใช้ will นะคะ เราจะใช้ hätte นะ Ich hätte gern einen Kaffee อย่างนี้นะคะ หรืออย่างเงี้ยไปด้วย Ich komme mit มันก็ใช้ได้นะ Ich komme mit ich gehe mit แต่ถ้าเราใช้สุภาพก็ Ich würde นะ Ich würde gern mitkommen เติม gern ไปก็ได้นะ เติม หรือจะไม่เติมก็ได้ Ich würde mitkommen คือฉันอยากจะไปด้วยนะคะ ก็คือ Konjunktiv zwei เนี่ยจะทำให้ประโยคดู soft ขึ้น นุ่มขึ้นนั่นเองมันแบบไพเราะเพราะกว่านะคะเอาละค่ะ จบ สี่ ตัวหลักๆนะคะ ทวนกันมีอะไรบ้างที่ครูให้จำนะคะ สี่ ตัวหลักๆ มีอะไรบ้างนะ würde นะ hätte wäre แล้วก็ könnte ทีนี้ลองมาทำแบบฝึกหัดนะคะ Mini-Übung นิดนึง Mini-Übung อ่ะลองเปลี่ยนให้สุภาพ ลองเปลี่ยนประโยคนี้ Kannst du das wiederholen นะคะ เธอช่วยพูดอีกครั้งได้ไหม ข้างหน้านี้ใช้อะไรในเมื่อประโยคนี้มันเป็น kannst นะคะแล้วก็ฉันอยากจะได้กาแฟสักแก้วหนึ่งขอกาแฟแก้วหนึ่ง ich อะไร พุงพุงพุงนะคะ einen Kaffee นะคะอ่าจบนะคะในเรื่องของ Konjunktiv zwei ในวันนี้นะคะ เอาละนะคะ ลองทำ Mini-Übung นะคะแบบฝึกหัดเล็กๆ น้อยๆที่ครูให้มาอันนี้ดูนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกครูด้วยนะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ Ciao.